เมื่อไหร่ก็ตามที่เราทุกข์จนเลือดตาแทบกระเด็น ถูกครอบครัวเพื่อนสังคมรอบข้าง กดดันเรา ทุบเราจนแหลก จงจำไว้เลยว่า องุ่นถูกคั้นเพื่อทำเป็นไวน์ชั้นเลิศ เพชรก่อตัวขึ้นมาจากความดันระดับสูงสุด และถูกเจียระไนจนกระทั่งเป็นเพชรที่มีมูลค่า มะกอกถูกบดให้เละละเอียด เพื่อสกัดเป็นน้ำมัน เมล็ดพันธุ์ของต้นไม้ใหญ่ก็เติบโตจากที่ดำมืดสนิท ฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกว่าเราถูกบีบคั้น อยู่ภายใต้ความกดดัน ที่กำลังบดขยี้เราจนแหลกละเอียด ในสถานการณ์ที่บีบคั้นและบดขยี้นั่นแหละ มันจะกลั่นคนธรรมดาให้เป็นสิ่งที่มีค่าและยอดเยี่ยมที่สุดในโลกใบนี้ จงจำไว้ว่าทุกครั้งที่มีปัญหาใหญ่ๆเข้ามาในชีวิตของเรา นั่นแสดงว่าเรากำลังจะไปอยู่ในจุดที่ดีกว่าที่เคยเป็น ขอให้เรามีพลังใจที่จะสู้และทำวันนี้ให้ดีที่สุด